เราจะมาแกะกล่อง ของข้างในเป็นของที่คุณสินใจส่งมาให้นะ มันคือรถกระบะ หรือรถเก๋งก็ไม่รู้ อ่ะ นางงามถ่ายหน่อยดิ ดูดิเขาจะส่งงูมาหรือเปล่า อาจจะมีงูก็ได้ โอ้โห นี่แหละของดี เป็นรถที่ยังไม่มีทะเบียนอยู่2คัน มาจากเชียงรายเลยนะ ไม่แถมน้ำผึ้งมาวะ แค่นี้แหละ ระยะโฟกัสมันแค่1ฟุต โอเค ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะ ซึ้งที่ใช้หนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค แล้วเจอกัน